โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับพบกลับมากับ Acapital อีกแล้วนะ วันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง Star Dragon และร้อยอสูรนะ เป็นเขาเรียกว่าไงนะ เป็นชุดจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้เรารีวิวชุด 59 บาทไปแล้วนะ ทั้ง 2 ชุดมาพร้อมกันเลยรอบนี้ เสริมเด็กสมบูรณ์เรียบร้อยนะ พร้อมเล่นเลยนะ เป็นแบบ full ของแต่ละสายเลยนะ โอเคเราจะมาดูกันซิว่า ร้อยอสูรจะเอาคืนได้ไหมนะครับนะ โอเคมาดูว่าใครจะเริ่มก่อน เจอเลยร้อยอสูรได้ตั้งก่อนนี่คือเรื่องดีนะเฮ้ยจริงๆสตาร์นี่เขาเอา over turn เริ่มก่อนนี่คุณก็กดผิดเลยนะ อุ้ยขโมยกด gauge เลย
Yes
นี่แหละจากชุดไหนครับใบนี้จากชุดไหนครับเดี๋ยวมีน้องถามเยอะอยู่
X 9901
อะไรของคุณ ชุดนี้มาจาก
ชุดไหนวะ
XSS 01 นะ SS 01นั่นก็คือชุดที่
โหเอสเหรอ
แถมแฟกนี้มานะไอชุดที่มียามิเกโดตัวสีม่วงนะ
ใช่ใช่ใช่ yes yes
ราชาดาบูลัส
ราชาโบ
ตัวนี้ลงได้เมื่อมีร้อยอสูรบนสนามนะครับ
นี่รอศูนย์
ใช่แล้ว
โอ้โหโดนเลยนะอยู่ดี
บ้านะ โอเค
คุ้มไหมนะรู้สึกว่าไม่มีความคุ้ม
อันนี้ได้จั่วถ้ามีทันเดอร์ไมล์ไซส์3นะ แต่เขาจะลงไหมมา
นี่ไม่มีเค
โอเค ไม่ได้อันนี้มันบอกว่าต้องมี2ใบใน drop นะ ถ้าเกิดมี1ใบก็ไม่ได้เกรดนะ
yeah
มัน
เอาจริงเหรอ
ไม่ Buddyfight มันระบุเลขเว้ย ถ้าระบุเลขต้องทำตามเลข เหมือนที่แบบโม่9แล้วถ้ามีไม่ถึง9โม่ไม่ได้จำได้ไหม
อ๋อ
อันนี้มันบอกมี2ใบ ถ้าใน drop ไม่มี2ก็คือจะไม่ได้ ได้ใบเดียวก็ไม่ได้เลย
บัดดี้กิฟ
เฮ้ย รีบจัง
ใจซีเกตเลยวันนี้
4 เกตเลย
เยอะจังวะ
นี่แหละคือไม้สไตล์ของมัน บ้าเอ้ย มาเร็วเกินไป
ใจซีเกตดู
ตัวนี้ได้รับ Thunder Mine ทั้งหมดใน soul เอาเข้าไหม
เข้าดีกว่า
มันต้องเข้าแล้ว มันต้องดีกว่าหรอก
คอได้จอดิ่งด้วยมีทันเดอร์ไม
ใช่ มี Thunder Mine
เริ่มเฟดจ้า
มาเลย
สองกลาง
รับไป8ชิบหายแล้วมันตั้งได้ก่อน ทุกคน
อ่ะผ่านเทิร์นเมื่อเริ่มเทิร์นคู่แข่ง
เขา เอาละ1ใบเข้าโซ โอ้ยนี่ไงครับ ชุดนี้ครับ ชุดตัวสีม่วงนี่ฮะ ชื่ออะไรครับตัวนี้
วิญญาณอันแข็งแกร่งเบื้องหลังโกคุโจยามิเกโด
บ้าน่ะ นี่มัน โคตรเก่ง
Yes
บาคุโกหรือเปล่า
ทันเดอร์ไมมีสองใบ no no no
ไม่ใช่บาคุโกเข้า turn draw
พอมันโดนยิงหนึ่งเด้อ
จะ ใช่เหรอ
Yes
โกงเกิน ชัด draw
ได้รับทันเดอร์ไมในโซ
เอาละ เฮ้ย พอดีเลย พอมันยิงหนึ่งอะเนี่ย แป๊บนึงนะ กำลังคิดอยู่จะทำไงดี มี8เนาะ อ่ะ ปึ้ง2โดน2ที นี่ใช่ไหมราชาด้วย
ใช่
เหลือ6เลย
ราชาโดนยิงหนึ่งแล้วก็ได้จั่วไหมอ่ะ
ไม่ได้จั่วคนละตัวกันต้องเป็นตัวใหม่
อ๋อ
เฮ้ย
ไม่ได้จั่วอย่างนั้นหรือ
ใช่แล้ว
โดนยิงสองก็เหลือหกเลย
ใช่ นี่มัน โชคร้ายเลยนี่ ไอ้ยะทำไงดีวะ
โอ้ย หวัดกินแล้วฝนตกบ่อยเกิน
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับต้องระมัดระวังสุขภาพกันด้วย นะครับ ลงไปทิ้งเลยลงใหม่ อีกทีหนึ่งหักลบบัดดี้กิฟ
ป่ะ เกตบ่มี
มันตีไม่ถึง
กัน 9,000 เลยนะ
แรงจังวะ เอาดิสักโซนหนึ่ง เหลือ5
ใช่ คอนไนบ่
เซ็งเลย
ไม่มีมูฟด้วยนะ
เหนื่อยนะ คอกลางแล้วแหละ อ่ะตอนมา ตีข้างไปก่อน
ผ่านนะ
ผ่าน
เมื่อเริ่ม turn ผม skill ทำงาน เมื่อเริ่ม turn ของ fighter ทุกคนนำการ์ดจากกองไม่เกินหนึ่งใบเข้าสู่ soul
บอกแล้วว่ามันโหด
ติ๊กตอก อันนี้น่าจะดี ตุริง ต้องเป็นที่ skill ไหมด้วย
ในจัว
skill ใช่ไหมไม่หรอ
ไม่ มีกี่ใบก็ได้ตามนั้นเลย
โอปะ แล้วก็เข้า turn จอดอ
เฮ้ย พีกาซูจิ
ได้หนึ่งโซ
ตัวนี้ถ้าใช้3ตีได้ยิง ไม่ใช่ตันเดอร์ไมล์นะครับ แบท
แบท
ตีนี่กับฟิวเจอร์
นอนนี่หรอ
ใช่เปิดโซหนึ่งใบ นอนนี่ แล้วก็ได้จั่วหนึ่งสกิลนี้ได้2เกต
อุ้ยตี
ตีเข้า
เข้า5,000
บ้านอ่ะ
ผ่าน turn ใช่ไหม
ผ่านเถอะ
turn ของผม skill ทำงาน
เฮ้ย
เอ้ย turn ของพี่เองเมื่อเข้า turn skill ทำงาน
เอาเลย
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
นี่แหละคือความร้ายกาจของเราต้องรีบทำลายมันนะไม่งั้นมันจะตั้งเยอะ
ซึ่งหมด deck อย่างนั้นด้วย หมด deck จริงว่ะตัวนี้
ยิงมอนทีตอนนี้ยิงโดน3นะโอ้โหเจ็บ
ไอ้ยะตัวนั้นหมด deck ว่ะไม่ดีเลย ต้องบอกเอาตัวนี้แล้วกันนะไม่มีตัวไหนดี นี่ ราชาดารัส
อีกแล้วยิง4เลยโอ้เกือบตาย ลงทีนี่เหลือ 1เลยนะ
อ่ะจวดได้เลย
เข้าเทิร์นดอ
แน่ไง
ชาร์จแอนด์ดรอ โอ้ my gosh ชีวิต ถึงการอวสานแล้วนี่
โอ้โหตัวโคตรดีเลย
เปิด 3นำมอนสเตอร์
ใบนี้มันรีไหมแม่คัช
หรือไอเทมไปไหน
ใบนี้รีไหม
ไม่รี
โอ้ยใบดีไม่รี
แล้วก็นำที่เหลือ ลงดรอป นำนี้ขึ้นมือ เฮ้ย นี่เราจะจบสิ้นกันแล้วจริงๆเหรอนี่
คอมอนไหม
เหี้ยเจ็บหนักเลยเนี่ยออม
ตู้มเลยคอมอนดีเนี่ย1 2 3 4เลยเนี่ย ไอ้ยา
สงสัยเราต้องให้เขาไปก่อนนะตอนนี้นะไม่เป็นไร
ใช่
เราจะเล่นให้เต็มที่
คอมอนได้แค่ 1ครั้งเท่านั้นพอ2ครั้งไม่ตายนี่ยิง1ก่อน
คอมัน ลงเลย หนึ่งอ่ะหนึ่ง
1 แล้วก็นี้มาเตอร์ทันเดอร์ไมก็ยิงยิงยิง
สองสาม หนึ่งสองสามสี่เข้าสี่หน่วยนะ
เข้า4
เข้าสี่
ก็ skill นี้ทำงาน
เหลือหนึ่ง
ได้จั่วด้วย
ได้จั่วสองที
ใช่
ใครว่ามันกากนะดูเอาไว้นะ
โคตรโกง
เอาแบท
มันเลย
ลิงก์ตีกลาง
ลิงที่กลางเหรอ ปล่อยเคาน์เตอร์ไหม
นะเคาน์เตอร์
อุ้ย
อย่าบอกนะว่าใบนั้น
แต่ว่ายังไงก็ยิงไลน์อัพมาตะ คอไหมอะ
อ๋อเฮ้ยจริงด้วยว่ะเอ้ยขอใต้ในเทิร์นตัวเอง นะตัวนี้ไม่ติด once per turn นะยิงได้เรื่อยๆนะครับนะโอเคเรามาดูกันว่าเกมที่2จะเป็นอย่างไรใครว่าไม่เก่งนี่ยังไงให้ดูเลยนะครับ กลับมากับเกมที่ 2แล้วเดี๋ยวผมขอเริ่มก่อนแล้วกัน
ให้เริ่มก่อน อุ้ยเริ่มก่อนเลย
ใช่
เครียดเลยเริ่มก่อน
สตาร์นี้ต้องเริ่มก่อนนะ นี่มันมืออะไรกันนี่
ถ้า over turn เอาขึ้นทุกอย่างก็จบ
เฮ้ย
แต่มือผมก็เกลือเหมือนกัน
งั้น โอเคมา ชาร์จดอ เอื้อ ลง
เฮ้ยเหลือ8
แค่นี้แหละ บ้าน่ะ ฉันยังไม่มีอะไรเลยงั้นเหรอ
ต่อรอ
มี10นะทุกคน
โอ้
นี่คือปัญหาของสตาร์นะก็คือว่าถ้าเล่นสายนี้มันจะไม่ค่อยมีดอกมันจะน้อยนะโอกาสที่มันจะลงยาก นะครับ
ผมเนี่ยก็ยากเหมือนกัน skill จะ1หน่วยเหลือ7
เฮ้ย
ได้ 2 เกต
ได้ 2 เกตโอ้นี่เป็น promo เก่ามากๆเลยนะครับ
มือเย่มือเย่มือเย่ตีไปความเพิ่มนี้ไม่เข้า
โอ้โห โอกาสมาถึงแล้วก็ turn draw อ๋อ charge and draw เอาละ ลงทับไปเลย oversize ลง Shining Case
โอ้โห
Shining Dragon Jack Knight Overturn แล้วก็ Cross Knight ไป
โอ้โห
โอ้โหเราผ่านผู้โสมาอีกแล้ว
โอ้โห นักผจญภัยมาอีกแล้วผู้อาวุโสก็มา
ลงทับ Dragon Arm แล้วก็ Cross Knight ได้ Double Attack และบวก4,000ด้วยนะ โอเค อยู่ใน Impact ไม่สามารถยกเลิกได้ มา ตีไป เฮ้ย Double โอเค ผ่านก่อนก็ได้ครับผม เข้าเลย
ชิวจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอะไรมาบ้าง
เอามาทุกอย่าง
ดีมาก
ยกเว้นอย่างเดียวสติสตังค์
ได้
เก็บ
มันจะไปอยู่แถวเซ็นทรัลเมื่อวาน สติสตัง
เก็บ skill ได้1 gauge
เก็บดับ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ไม่
ชาร์จ
แล้วก็ได้วันจั่วโอ้โหจั่วซะเฮียเลยจ้ะ
ตัว ใบนี้มันว่าไงนะไอ้รองเท้าทูล่ามันว่าไงนะ ไม่อาทูล่ามันไม่รับความเสียหายใช่ไหม
ใช่
ใช่ไม่รับ
มันบอกไม่รับใช่ไหมใบนี้
มันไม่ได้ลดมันไม่รับ
มีเยอะแล้ว
อ๋อไม่รับใช่ไหมอ่ะถ้าไม่รับอ่ะถ้าไม่รับมันก็
เฮ้ย มันทำอพีเลยนะ
เขาเรียกว่าไงนะ
ก็ไม่เข้าตั้งแต่แรก
ก็ไม่เข้าใช่แต่ว่าอันนี้คือบอกห้ามลดนะไอ้พวกโล่ไอ้นักผจญภัยอ่ะ
ใช่ โล่ขาว
พวกนั้นอ่ะโดน
คอ
เราก็โชว์ความหล่อเท่ไง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จ่าย3 เกตดูดเข้าโซ
โอ้ย6 life ผมไม่กลัวหรอกไม่โดนจั่วยิง
ปุ๊บจั่วโดนยิง
เออ ไม่โดนยิงนี่
ไม่โดนยิงต้อง life 6หรือต่ำกว่าแล้วมันกักไว้1 life
อ่อนแอไงคุณ
เริ่ม
เดี๋ยวนะเอาคุณคอนี้มาเหรอ
yes
ผมจะประกาศ
โอ้อากาศมาดิ
<laughs> ประกาศ over turn
เอาหาย
เรียบร้อยยิงเลยนะครับ
เอาแล้วก็เริ่ม
แล้ว skill เจ็บหนึ่ง
แล้วก็เลิก เล่น
เฮ้ยเมื่อกี้เขายิงผมไส้พรุนไปหมดแล้ว มันหา item หนึ่งใบนะเราก็จะหา
ไม่หาอ่อนแอให้เขา
item
โอ้โห
หา
ไอเทม
Dragon Force ขึ้นมือนะครับเอาเข้ามา
ดราก้อนฟอร์สล่างแห่ง
ก็ทีหนึ่งบ่
เนี่ยคือบอก
ยี่นึงอ่ะ รับด้วยพลังชีวิตอ่ะ
ตายไหมนี่
เฮ้ยเมื่อกี้คุณเล่นผมไปเยอะพอได้
เฮ้ย เฮ้ยคุณอย่ารีบตายดิ
ดอเอ้ยคุณอย่ารีบตายดิท่านเต๋ามาแล้วอ่ะ
มีเรียน
โอ้ย
นี่อาจารย์ <laughs> เขาเรียกต่อไปเรียกผมว่าหลวงพ่อเต๋า
<laughs>
<laughs>
ไก่งวดไก่รัฐบาลงวดที่แล้วนั่นแหละ
เดี๋ยวเฮ้ย
แอบเขียนไว้ข้าง
ไร่พลังของพี่นัทนะครับ
แอบเขียนข้างผนังบ้านว่า997ไว้แบบมึนๆติดออกเฉย
ได้ ไล่ over turn ไปแล้วนะได้3 gauge 3จัว3 life ด้วยไหมไม่
ไม่
โอ้มันจะโกงเกินไปใช่ไหม
งั้นมันจะอ่อนแอเกินไป
เฮ้ย
มันโกงตั้งแต่ได้จับสามจั่วแล้วแหละ
เอาละ จ่าย1 gauge เปิด top 3นะครับนำ monster หรือ item 1ใบเราก็จะเอา buddy ของเราขึ้นมือที่เหลือลง drop นะครับ gauge เรามหาศาลอยู่แล้ว
ลงครับลงเลยลง
ไปเลยครับลูกมา buddy call นะเป็น9หน่วยนะครับ
ครับ
เมื่อกี้จ่าย gauge เลยใช่ไหมแล้วก็เอา1ใบเข้าสู่นะ
ครับ ครับ
นี่เลยครับ อีกหนึ่ง มันไม่ไหวอยู่แล้วนะ
ตายไหมนี่ดูทรงแล้ว
ปลดปล่อย Dragon Force
ร่างแห่ง
ร่างแห่ง เหมะ
อันนั้น
มันคืออะไรครับเหมะ
เขียว
หิมะ
กำหมัดไง
เฮ้ยสุดยอดฮิเมะ เอาละ ผมรู้ว่าอ๋อมันมี101ใบมัน
ภาษาไทยประมาณป.3 นะครับหิมะนี้ไม่มีใครจำได้จริงเหรอ
บ้าจริง นี่ไงใช่
ลิงเหรอ
เราเลยข้ามมา1แล้วไป1 2แล้วไป4เลยนะครับ3เราไม่เรียนตีรับเอา
เหลือห้า
เหลือ5 skill
Final Blade
<laughs>
ไกนิ่งวันนี้เชอร์
ไอ้ใจเย็นเราไม่ทำร้ายเขาแบบนั้นอันนี้เข้าโซไป
มั้ง
ตี
ไอ้
4 คริ
ชิง
โอ้เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่าง
อัพเปลี่ยนมาดิ
เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่าง
ไกนิ่งวันนี้เชอร์มา
ไม่มีมันไม่มีไม่มีเฮ้ยเดี๋ยวทำไมครับอันนี้ดีกว่า วางทับนะได้โซของ ถ้ากาดตัวนี้ถ้ากาดได้ double นะครับ
นิกกี้ครับตายครับ
3 คริ
เหลือสอง
ถอด อีก3 คริ
รุดเลย
โอเค โจมือโอเคเป็น1-1นะครับเดี๋ยวเราดูเกมถัดไปว่ามิกกี้จะเป็นยังไงนะเพราะมันหลุดก็หลุดยาวใช่ไหม
Yes.
แต่พอมันมามันก็มาเยอะ โอเคกลับมากับเกมที่3 นะเรามาเจอกันหน่อยว่าจะเป็นยังไง
ตรงนี้ก็ได้เราท้างู มามิกกี้
ได้เริ่มก่อนงั้นเหรอ
ฮะ
ท้างูมุมนี้
Charge and Draw
ให้ไวเลยให้ไวเลยเขาจะครบรอบแล้ว
<laughs> รีบไปร้านไหม
ไปร้านไหน
ไม่
วันนี้วันพรุ่งนี้วันจันทร์ใจเย็นไม่ใช่วันศุกร์วันอาทิตย์นี่วันอาทิตย์แล้ว <laughs> พี่นันบอกทำใจ เอาล่ะ เรา oversize มันออกไป และครั้งต่อไปเราไม่ต้องจ่าย cost
มึงตายไหมนี่
buddy call
ดูทรงไม่น่ารอด
11 cost ไนท์ใบเวทเข้า soul ไม่การเข้า soul ได้1จัวตัวนี้ไม่ติดชื่อ skill มันติดชื่อ skill นั่นแหละแต่หมายถึงว่าถ้ามี2ใบอ่ะมันก็ได้2จัว2ที ในกรณีที่เป็นไซส์1แล้วเราเอาไซส์1ตัวหนึ่ง cost ไนท์ มันก็ได้2จัวเลยนะครับตัวนี้แบบเดียวกับ Thunder Mine นะยืนยันโดย VT กัชช็อปนะครับ ลุยกันเลยดีกว่าไม่รอช้า3คิมีใบเวท ผ่าน turn อ๋อตายแล้วตายแล้วเอา
แล้ว
แล้วก็
ตาดาโอ้โห
ต้องถ่ายรัวๆเลยเพราะว่าไม่มีคลิปเหลืออยู่แล้วนะจังหวะนี้
ไม่อยากโม้ แต่หนึ่งหน่อยเหลือ6อุ้ยเหลือ6สาด้วย
ร้องไงครับ สี่เกตอะ
เออยังไม่ได้จัดดาบสักที
เฮ้ยจัดดาบสักทีเถอะ
ใบเวทไอ้ใบไอ้จบเฟสก็มีแล้ว
เออนี่ไงจัดเลย
ขอพลาด
ผ่านเลย
อย่ารีบนะ
นี่
พี่
ก็ไม้ไผ่ด้านหลังนั่นแหละ
พี่
นะ
ผมว่าโดนยกเลิกการคอผมดูถูก อะไรพี่เกตเดี๋ยวเอาให้ผมจ่ายคอร์สก่อนผมจะยกเลิก
อ๋อจะเอาเกตใช่ไหม
ยกเลิกไหม
ไม่ยกเลิกไม่ยกเลิก
ก็ดี
เฮ้ย
ก็ดีกินดีไหมวะไม่ดีกว่า
เออสิ
อ๋อมันเล่นไลท์น้อยอ่ะ
เล่นไรน้อยกับผีกูเลย
ไม่ถ้าไล่ต่ำกว่า6เนี่ยมันจะมีการ์ดใบหนึ่งที่เข้าโซลแล้วมันจะยิงหนึ่งเรื่อยๆเอ้ยไม่ถ้าผมจั่วไอ้นั่นโอยามิเกโด
แล้วกูแข่งจัว โอ้ยไม่เกโด
อ๋อโอ้
มา ไอ้เหี้ยโคตรโหดเลย
เฮ้ยเขาจะน็อกรอบแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
เร็ว
เดี๋ยวไอ้หำเว้ย
กูน่าพูดก่อนไหม
ถอดโซ่
นอนอีกแล้ว
ผมจะน็อกรอบแล้วเต๋า
นอนนี่
โอ้ยอย่างน้อยก็
จัวหนึ่ง
ตีข้างตีข้าง
ไป
สกิลอ่ะผ่านนะสกิลพีเมื่อเข้าเทิร์น
ผ่าน
ตื้อดื้อตื้อดื้อคุ้มอีกตัวเนี้ย
สเพล มาอีกแล้วคุ้มใช่ไหม
เออ ติดสนิทติดคอ
ถามพูดไป นิวตา
ผ่าน
เข้าเทิร์นรอ
เฮ้ยเฮ้ยล้อแบน โอ้
การ์ดแอนด์รอ
มันห่วงอะไรมากมาย
พี่บ่าวเก็บตังค์วันละบาทไม่ซื้อ
วันละ
พันบาท
ไอ้นี่ก็วันละบาทเลยแม่งจักรยานคันเล็ก
จ่าย2 gauge search คำว่า
แจ็คไนท์
แจ็คไนท์นะครับโอเคเราไปเดิม
เฮ้ยอ่อนแอใส่มาไหม
ไม่ผมไม่ได้ใส่ มันเก่งคุณไม่รู้คอมโบแค่หนึ่งหน่วยก็มีค่าคุณรู้ไหม
นั่นแหละ <laughs> นี่คือต้องลงจริงๆใช่ไหมลง no cost
skill ยิงหนึ่ง
ยิงหนึ่ง
กับล้อไม่ตรง
เหลือ 10 อ้าวยิงหนึ่งเหลือ 9 จั่วหนึ่งไป
skill นี้ได้ยิงหนึ่งด้วยผมได้จั่วหนึ่ง
หนึ่งใบเข้าสู่โซนะแล้วการเข้าโซได้จั่วหนึ่ง
อุ้ย พร้อมกันเลยตอนปีไล่หัวไล่นี่เหมือนกัน
โอเค
ครับ
แขนกับล้อไม่ตรง
ใช่มันไปชนน้องลีตอนบนถนนตอนนั้น
ถอดเอาเก็บให้เสร็จ
ในช่างใหญ่ต้องขัน100แล้ว
โน
คิดค่าขัน200
เกมยาได้เกตได้จั่วแล้วก็ร้านเนื้อไม้ไม่โดนรถ
ใช่ใช่แล้วก็ได้ไลน์หนึ่งนะ แล้วก็จั่วสอง
ได้ไรหนึ่งด้วยเหรอ
เนี่ยสตาร์บิเวอร์
อ๋อ แต่แตนมีดีๆไม่วาง
เอาทำไงดี
เฮ้ยไม่ต้องขันเดี๋ยวมันไปหนักเร็ว
เอาแบทไป
อุ้ย
ลิงกลางไป
เท่าไหร่อ่ะ 9,000 ปล่อย
เปลี่ยนละ
ได้ไม่ได้ไปแล้ว
เปลี่ยนล่าง
ค่าขัน200แล้ว มันต้องหาขามันแล้ว
โอ้โหทำไมแม่งหนักจังวะ
แบทเข้าโซยิงอีกหนึ่งนะยิงอีกหนึ่งนะ
ยิงหนึ่งยิงหนึ่ง
เหลือเก้าเหลือเก้า
ตีข้างเหรอ ข้างเนาะ
ข้างข้าง
ผ่านไหม
ผ่าน
จริงนะวิ่ง
เมื่อเข้าเทิร์นผม skill ทำงาน
จริงนะวิ่งหยอกจริงวะเนี่ย วิ่งหยอกจริงวะเนี่ยผมนอกรอบไปใช่ไหม ผมเดินอัดมุมตั้งแต่เขาเดินผ่าน
เอ้าเฮ้ยมึงจะหมดเด็กอะไรขนาดนั้น
ผมเดินอัดมุมตั้งแต่ก่อนเขาเดินวิ่งผ่านป้ายเหลืองตรงเนี้ย จนเขารอบแล้ว
โอ้ยามิเกโด
โอ้ยามิเกโดมาแล้ว
โอ้ยมีได้เพิ่มไลท์สินะใบนี้
ใช่
เข้าโซ แล้วก็เทิร์นผมจั่ว
เออ
ก็ได้
พี่อยากเห็นแม่มังกรนี่
ใครจัดมาบ้างอ่ะ
แม่มังกรใส่อะไรอ่ะ
เต๋าอ่ะเต๋าใครจัด
แม่มังกรเด็กไหนอ่ะ
อย่างว่า
มีลิสต์มีลิสต์ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่จัด
แอทแทกเฟดครับแอทแทกเฟด
มี ใส่แม่
นอนไหม
มังกร ใส่แม่มังกร
ระเบิดเทมเหรอ
อย่างละสาม
เบิกการ์ดใบหนึ่ง
รวม
ระเบิดอะไรอ่ะ
เบิกกลางไป
แล้วก็เอาขึ้นมาดีเลย
เอาจริงเหรอ
แม่มังกรอย่างละสาม
กูละเครียดเลยเอาตัวไหนดีวะ
ลูกไข่ ขาว
ของดีอะ
ไม่ต้องใส่ ใส่ไข่เงินกับไข่ทองอย่างละสาม
โอ้นี่
แล้วที่เหลือมอนตัวอื่นจะใส่อะไรก็ใส่ไป
ดักเน็ตแชมป์เลยเนาะ
โอเคเริ่มพี่เริ่ม
โมเด็ก
โม่ไง
โม่กอง
แหงแล้วโม่ไวจะตายตอนนี้
ตีทับ
เอาหน้า
ครับ
ได้โซใช่ปะเอาโซตัวไหน
อย่างน้อยๆมันก็
ล่าเดามา
เด็กเอานั่น อย่างนั้นมันก็เด็กเอาเราก็ไม่รู้จะเถียงอะไร
การ์ดเข้าโซ่ได้จวนหนึ่ง
ตีตัวนี้
แล้วยิ่งเล่นลูป
เฮ้ยไลท์เก้าเลยเหรอ
ได้ด้วยจบเลย
ใช่อีกนาน กดไม่ได้หรอก
อ๋อสองทีเลย
สองโซ่
หนึ่งที ผ่านเข้า turn ฟรี skill ทำงาน
เอาเลย ดูมัน
The one the one
เอสคานอ
ผ่านนะ ลงทีนี่3หน่วยรอ
โดนทีไส้แตกอ่ะ
ก็แค่3หน่วยนะนาย
สามหน่วยผมได้
นายไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่า
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
นายไม่รู้จักสิ่งที่ถูกเรียกว่าอะไรนะ Shining Dragon Jack Knight Aster
ความรัก
โอ้
<laughs> ชาร์จรอ
นายไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าแอตเตอร์งั้นเหรอ
สมัยนั้น
โอ้
จะคอมอนไหม
โซแอตเตอร์
ตู้มาเลยฝักเกอ
ไม่มีใจเอา
-2นะมันกระจอกไป
อ่ะ
มันต้อง
มา
ยิงหนึ่งยิงหนึ่งยิงหนึ่ง
แอตเตอร์แรก
3นะ1 2 3และ6
ไม่รับ
skill นี้ได้จั่ว skill นี้เมื่อมีทันเดอร์ไมล์ได้เกตได้จั่ว
ได้ชาร์จจั่ว แล้วก็คอนไนไป
จวิง
ตาบิลิเวอร์ ทอโซ่
ไล่เวทผมอันนี้เหมือนกัน
ได้1 ได้ไลน์1
เห็นอะตอมบอ
เก็บไอ้นี้โอ้โคตรเก่งเลยว่ะคนนี้ถึง
กว่า เห็นอะตอม
ผมเพิ่งนึกออก
ธนาคาร บอ
จั่ว 2
ดีว่ะดี
กว่า MV จะออก
แล้วก็สกิลใบนี้
ประมาณต้นเดือนนี้ใช่ไหม
รออยู่ครับเขาบอกว่าเขาทำ
สกิลใบนี้ออกนะ
music ออก
ครับนี่
เจ็บ
มาแล้วครับ
กลางเดือนหวยจะออกอีกงวดแล้วครับยังไม่ออก MV มาเลย
1แล้วก็หาไอเทม
เรียกผมว่าเอเลนรออยู่ครับ
เพลงอะไร
ขึ้นมือ
จำชื่อเพลง
เรียกผมว่าเอเลนใช่ไหมจีหอย
ใช่ผมรออยู่ครับเขาทำ music ออกมาแล้ว
โอเด้เพื่อน
โอ้ยแต่ว่าภาพแบบ
ภาพ
อลังการ
ดูอลังการ
ไม่ไอฉากไอเพลงนั้นเพลงเปิด
ขอได้รีวิวแบบนี้ครับขอได้รีวิวแบบนี้
ซีซั่น 3อ่ะ
ขอภาพอลังการแบบนี้
มันมีคอนหนึ่งมันมีคอนหนึ่งใช่ไหมที่ว่าเล่นเพลงเปิดซีซั่น3แล้วแบบโคตรอลังการอ่ะ ฉากทำอย่าง production เดียวกันเลย
ตืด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 
ไม่ ซาซาเกเอถวายดวงใจไอ้นั่นอ่ะ
ใช่เพลงเดียวกัน
จะทำยังไงดีนี่
เขาเอาไอ้นั่นมันแปลป่าวะ
ไม่มีเกรดอ่ะ
ไม่มีเกตเหรอคุณเรียมคอไม่ตุ้มเลยนะคอมาทีเดียวเนี่ยตุ้มต้ามเลยนะ
คือแบบบึ้มๆเลยนะ
บึ้มบึ้มเลยนะ
คือลือน่ะ เคยดูแบบ
ว่าจริง
คือลืออ่ะแบบพี่โตมิธนากะเลย
อุ้ยเพลงวะ
บนมือนี่ผมว่าราคารวมน่าจะ1,000 กว่าบาท
ทำไมอะ
ผมว่าเกิน 500อ่ะ
ฟอย ฮัลโหลครับ
ไอใบราคาตกยังอ่ะบ้า
จะทำยังไงได้
ใบนี้ราคาตกยังอ่ะ
อยู่
ไม่รู้
ไม่
ตรง
ไม่รู้อะไรเลย
ไหนขอดูดิ
อะไรอยู่ตรงที่มาวันก่อนอ่ะ
ใบน่ะ
ไอหมู่บ้านกลางเมือง
อ๋อไม่ตกหรอก
ไม่ตกเหรอ
ของจำเป็นใช้ไปยาว
มาอีกร้าน ใช่มาอีกร้านหนึ่ง
ใช้กับเบกอะไรก็ได้ด้วยดาวก้อนนั้น
ครับ
หยิบหนึ่งใบเลยบอกว่าโคตรเก่งอ่ะ
ไม่แล้วเดี๋ยวมีงานถ่ายคลิปต่อ
ใน
เดี๋ยวมีงานถ่ายคลิปต่อเนี่ยเดี๋ยวพี่นัทพาไปส่งเอง
มันจะเอาอ่ะ
สองด้วย
นี่ก็โดนสองเรื่อยๆไอ้เหี้ย
กลับพร้อมพี่นัท
อาจจะตายได้
แล้วคอทับด้วยนะในกี่ไม่คอร์ไนท์เหรอ
นะครับ
จะคอทับทำปื้
แม่ถ้าแม่ไปไหนก่อนแม่ใส่กุญแจไว้ในรองเท้าก็ได้
คนที่อยู่บ้านเลยครับ
ไม่แล้วพอเราพูดว่าให้ใส่กุญแจไว้ในรองเท้าแม่วางสายก่อนจะฟังเรา
เรียบร้อย
ลง
เรียบร้อยไม่ต้องเข้าบ้าน
นอนนอกบ้านแล้ว
ไม่ต้องเข้าบ้าน
เจ็บ2
เหลือสี่แล้วลิงเหรอ
ไปลิง กลาง
ไอแคช มอนเตอร์และเทมทั้งหมดของคู่แข่ง power -2,000
บ้านะ
แย่ว่ะแย่ว่ะ
เหลือสี่เหลือสอง
พี่ไม่เห็นมือผมดีพี่ไม่รู้หรอกคำว่าแย่มันเป็นยังไง
เหลือหก ผ่านไหมจ้า
แบท
คอมอนอีกเหรอ
ที่ตัวเองใช่ไหม
ตู้มเลยนะคอมอนมานี่
แล้วก็เข้าเทิร์น
อ่าใช่
control โคตรหนุกเลย
จัว
deck นี้
เจ็บไป
ถ้าผมเจอห้องน้ำ deck นี้ผมไม่น่ารอดหรอกดูตรง
อ๋อใช่มึงคอมาทีก็มีเรื่องอ่ะ
buddy call แล้วก็หัก life search monster ติดชื่อโบโซเล
ยิงสอง
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
จากเด็กขึ้นมือขอเลือก
การเข้าโซได้จวนหนึ่ง
ดีโอ
ผ่านนะโอ้ตีนี้ได้
โอริโอ ที่ไปข้าง
บอโซเลดีโอ
เดี๋ยวนี้มันลบตลอดไหมเออมันก็ตีเข้านี่หว่า
เออ ไป
เข้า turn ผม skill อัสซิโด
โอ้
อย่ามีแกแล้ว
กูตายใน turn ตัวเองแน่เลยดูทรง
ต่อเนาะ
แล้วก็ลงทับเทคเดิมจ่ายไลท์ เสิร์ช
ชาช
ไม่ตายอ่ะ
ต่อเนาะ ดาชาเดอะบรัช
นี่ครับทุกคนครับเห็นไหมครับใครว่ามันกระจอกครับ ลองดูครับเอาไปจัดดู
เริ่ม
นะครับ ผมจะทำให้ดูว่าตายใน turn ตัวเองเป็นยังไง
อ่ะ นอนนี้เนาะ
อะไร
ถอดหนึ่ง
ยิงไว้
แล้วก็เลส
อ่ะเลส
แล้วก็พี่นาใส่ไหม
ผมจะเคลียร์มอนอย่างเดียวเลย
แล้วกูจะได้จั่วหนึ่ง
เออ เอ้ย
ลงบอลโซเล
skill เกิด
ก็ใช่
ดีโอ
<laughs> เหลือหนึ่ง
2หน่วยต่างหาก
อู้
3หน่วย
โอ้
ตายใน turn ตัวเองเห็นไหมครับ
แง่
1 2 3ตาย
แข็งแกร่ง
เรียบร้อยนะอนาถแท้เลยคือบทแกนเทสไม่ทันนะคือจริงๆถามว่ามัน
ลง แบทเทิล
ทำมาเพื่อสู้กับแกนเทสได้ไหมถามว่าถ้าบทแกนเทสได้เนี่ยทันเดอร์ไมล์ไร้ประโยชน์เลยนะแต่ว่า
ยกกลางขึ้นมือ ลิงก์สี่คลิกครับ
บทไม่ทันนะด้วยจังหวะที่เดี๋ยวนี้มันตั้งไว
ไรประโยชน์
สี่คลิเลยเนาะ
ขึ้นนะโอเค ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะใครชอบกดไลค์กดแชร์กด
3 1
หนึ่ง สองสามสี่
Subscribe Acapital ด้วยนะครับผม
อันนี้ลิงก์เสร็จั
สวัสดีคร บ
เก่งไปจัดดู
ตกดรอป จั่ว